เฮลโหลเฮลโลสบายดีสวัสดีคะ่ะมาพบกับสาววอนอีกแล้วนะทุกคนมื่อนี้เนาะสาววอนกำลังจะเดินทางไปที่หลวงพระบางนั่นเองทุกคนนี่เนาะตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดสถานีรถไฟแล้วเนาะ,ะพร้อมกับหมู่เพื่อนเนะาะาขน้าสาวเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งนำกันว่าบรรยากาศ ่าระหว่างทางในการเดินทางของพวกเฮาเนาะจะเป็นแนวใดขนาดคืนเดียวเลยยูทูบเบอร์ไปน้ำกัน,กนกดน <laughs> และตอนนี้พวกเราก็ได้เอารถมาจอดค้างคืนไว้นี่เนาะทุกคนเขาจะเดินทางไปคืนนึงเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือสถาน,นีรถไฟนครหลวงเวียงจันทร์นี้ <c oughs> สาวๆของเขาเตรียมพร้อมนี่ ทุกคนเตรียมพร้อมอถ่ายหูเดินนี่เด้อตอนนี้สาวๆกำลังจะถ่ายคอนเทนต์ลงติ๊กต็อกทุกคนเนาะเฮลโสบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาววอนนี่แล้วนะทุกคนวัน <c oughs> นี้เนาะสาววอนอ่ได้เดินทางมาที่สถานีรถไฟนะครหลวงเวียงจันทร์ทุกคนตอนนี้สาววอนจะ กำลังจะเดินทางไปที่ล่วง้าบางนั่นเองทุกคนกับสาวๆาวนี่เนาะทุกคนเนาะนี่กำลังเฮ็ดคอนเทนต์กันอยู่สาวลาวทุกคนนะี่นี่เนาะมาเบิ้งนำกันว่าสาวลาวเพ่นฟอนจังไหนนี่ฟอนจังไหนเนาะนี่เนาะนี่มีแต่คนงามๆเลยทุกคนเ<ต>มื่อนี่มากับกอ่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเนานะทุกคนนี่ น uhm ี่เนาะมีแต่สาวลาวทุกคนสามคนถูกกำเนดนี่เนาะกำลังวุ่นวายกับการถ่ายคอนเทนต์อยู่ตอนนี้สาวล้าจับมือเปนทคนดีแล้วช่วยมหาคอยเราเวลาทุกจังกิ๊หลังเออมามาอคไรเป็นตุ๊กแก่เนี่ย คนก็ถือว่าหลายเนาะเมื่อนี้นเป็นอตอนเช้าประมาณเจ็ดโมงครึ่ง๋ยนทุกคนวันจันทร์เนาะวันที่แเนาะทุกคนยาไปเลย่เขาปนะของ้าค่ะโว้ยยังไงเออัแล้ว ไไไปปปวนดเลโอเคไปนี่สาวๆตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปแจ้งปีรถไฟทุกคนนี่กับสาวลาวคนงามต้องแบบแข่งกับเวลาหน่นึงทุกคนไม่ใเป็นที่เนาะ สันบทนบันรถไฟเลยเนาะตอนนี้เหากำลังต่อแถวกันเข้า เป็นเอาได้ตื่นเต้นปะตื่นเต้นไปไล่เทื่ยวกะตื่นเต้นคือเก่ารีวิวสุาเอ,าอ้วขี่รถไฟครั้งแรกเลยฮ <c oughs> อรนอกมูลน,นีธิอ่ะฮอนเอาฮอร์ตักเตาเนี่ยทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปแจ้งพี่ให้เจ้าหน้าที่ เออนี่ซื้ออยู่นี่ซื้อถือแล้วหรอเออสิ้อไปเลเออถือล,ละพอดีจับอันท,ที่การจองปีหรือว่าจองตั๋วนะคะจะใส่บัตรประจําตัวหรือพาสปอร์ตนะทุกคนเราก็จะมาแจ้งปีแจ้งตั๋วอยู่นะจุดนี้ตอนนี้เหาก็กําลังโหลดกระเป๋าแล้วก็เข้าไปทั่วนะทุกคนท่านจะมีเครื่องตัว๋วแบบนี้เราก็จะไปหากระเป๋าแล้วก็ เดินทางไปขึ้นรถไฟเลยเนาะทุกคนบบได้นั่งทาสามเพราะว่าเวลามีจํากัดนี่ทุกคนพวกเฮามาก็แบบว่าทั้ททงเล่นทั้งยางอะไรนะทุกคนนี่เนาะสาวๆก็แบบว่าอนี่ยังบบทันได้กินข้าวเด้อทุกคนนี่กาลังยางไปจะขึ้นรถไฟไปทุกคนอาจจะขึ้นรถไฟพร้อมกันเอเเอ็กระเป๋าอันนี้ นี่ทุกคนนี่นอนรถไฟก็ไปกัแาจะ,ะแต่เขาจะไปนั่งรถไฟเพื่อนห้องวันรถไฟอ่าอ่าที่นั่งแข่งหหนะทุกคนแบบเป็นที่นั่งธรรมดาเนาะ เลยเลยนะากับจ้าระวัดบองไมไปบงน้ำกันในดอนกับบ่เลยพ่เบืองกินยอแม่ี่ี่เป็นตาแมนเ่อแปดดิ่ดีดแปดเออที่่อแมนบนั่งศูนย์สามเอฟตู้เบอร์หนึ แม่ละวะตะวันแม่แม่ละวะตัวนี้วะเข้าไปนี่เลยวใช่ะี่นะนี่นนีะส่วนสามเอฟส่วนสามี่บสองนี่ะ กนี้พมาจมที่าทุกคนภายในรถไฟก็มีผู้โดยสารเต็มเลยทุกคนบอนใส่เครื่องเนาะเดี๋ยวสาบอนจะขอในงานหรอกเนี้ยเครื่องก่อนเลยทุกคนนี่ตอนนี้เขาก็ได้มานั่งในรถไฟแล้ว ทุกคนไปจากเทือล่ะไปประมาณจากเทือละไปประมาณสามเทือแล้วหลวงาบางเป็นอีกอย่างที่ที่เวาเบื่ออันนี้ต่อไปประมาณน่าจะพอกันสามเทือเราเดินทางไปนำการห้าคนเดือทุกคนนี่เจ้าผู้สาวเลยสาวสวยอย่าสาวบอจะเก็บภาพบรรยากาศอ่า ระหว่างทางให้ทุกคนได้บึงเนาะว่าจะเป็นอไหนเนาะว่าเขาเินทางด้วยรถไฟตอนนี้รถกำลังออกแล้วเด้อเดี๋ยวเขาไปเจอกันอยู่ที่หลวงพระบาไปกันเลย let's go เออเดินออกมาเลย

จะมีพนักงานเนาะเพื่อดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะกระเป๋าเนทาะเขาเขาขอเียนใหุ้ารทราบว่าขบวนรถไฟ EMU เป็นเที่ยวรูกบอลควนเยื่สูบสิ่งบนยาเหยื่อสูบยา หรือนำไสยาสูบไฟฟ้าในห้องอุปกรรครวมทั้งบริเวณของน้ำตลอดในเหตุการณ์การทานเนื่องจากคนยาสูบที่เห็นแต่สัญญาณยิ่งพองที่เกิดขึ้นั้นเหตุใส่ความไวของไฟทราและทุกอย่างก็ไดยซึ่งจะเป็นอันตรายเกินตัวทานและอุปสรผู้รคทุกท่านที่อย่างนะนี่เนาะทุกคนตอนนี้อ่าเจ้าหน้าที่รถไฟเนาะเพิ่นเอาอาหารเนาะ มาขายทุกคนใส่กองรถไฟนี่คือแบบเป็นขึ้นซื้อเลยเด้อแซบทุกคนเนาะตอนนี้สาวอนก็นจะกินเนาะทุกคนเพราะว่าเขาไ่ได้กินข้าวสาวฟาวแห้งทุกคนเขาก็จะกินอันนึงนี่พร้อมกับสาวสาวนี่คนละอันน <laughs> นี่ะ

จอนดอนสรวมเลยด้อุอันนนี้เป็นไ่เอนะอันนี้เป็นไส้กรอกรถไฟทุกคนฟ <c oughs> น่ากินทุกคนนี้ <c oughs> โอ้โหนี่เขาก็ซซอนถ่ายอยู่ในเลย <c oughs> ใส่มาลาปะจบอาใส่อันนึ่งใส่อันนึงมีอันนี้สาวอนใส่มาลาทุกคนเฮาอยากใส่ก็ได้หรือบอยากใส่ก็ได้เนาะอ่าเข้าใจใส่เดียวโบใส่กรได มสอกะมีรถมาลาละกระโปมาลจะมีมาลาอออมอตอนนี้เขาก็ได้ใส่กรอกแล้ว เขาก็จะมากินมึงจำมาลาบมั้ยเซ็มบอคือทีเพ็ดนี่แหละกิ่นนะครับจำไหมอยู่ไหนีอ้อเออคือการมากจิตตะกับ เขาให้ขึ้นอยู่กับวังใส่กอกมาใส่กอกรถไฟเขาต้องกินอยู่ในรถไฟทุกคนจังค่อยแซบเนาะไปกินญี่ปุ่นอื่นกับโบแซบอีกไกมาเลยออ้ฮืมฮ้อนๆเลยทุกคนแซบแซบปะแซบแซบอีรีเลยโเจรคนนี้แซบแหง แซ่บแพรเดือนนี้เนาะเนาะจากแซ่บมาแซ่บนี่เนาะกินกันบุยบุยนี่เช้าเชแซ่บบ่แซ่บแฮ่ไม่นึงเท่าไหร่ต้องมาชดลี่ยเจ็ดเท่าแน่่อือ <c oughs> ไม่นึงเท่าเด็กสูงห้าไม้เพราะวา่า สี่สิบสี่ิบแคหลังสี่สิบไม่รัสี่สิบแบงอันนึงห้าสิบพันหรอสี่สิบพันะไม่ไม่นึงสี่สิบพันทุกคนเพราะว่าชื่อห้าคนถือยู่แสนสาวงั้นบอกทุกคนถือไม่นึงสี่สิบพันบอกแซ่บทุกคนใส่มาลาแห้งแซ่บ เต็มปากเต็มคำวิวธรรมชาติัทนทอน 相关规定，本次列车禁止携带及使用电子烟产品，包括厕所在内的所有地方全程禁止吸烟。此外，禁止在列车车厢内打火和进行饮酒，请各位旅客遵守相关规定，以免造成损失和生命不测。Ladies and gentlemen, in order to the railway regulations, we would like to inform you that smoking or using electronic cigarette containing alcohol is a ah, casa ตอนนี้เขาก็มาฮอดสถานนี้รถไฟหลวงพะบางแล้วทุกคนนี่เขาก็จะเกียมปีหรือว่าตัวรถไฟเนาะเพื่อไปแจ้งทางออกอีกเนาะทุกคนไผ่ที่ว่าเฮ็ดปีรถไฟเสียเนาะก็จะได้ซื้อปีรถไฟคืนนั่นเองนี่เนาะรถไฟนี่เนาะผู้โดยสารก็ถือว่าหลายอยู่ทุกคนเพื่อนกันมาเที่ยวหลวงพะบางคือก,กันกับเฮานี่แหละเนาะไปๆมาๆเนาะนักท่องเที่ยวก็ เเป็นสาวจีนส่วนหหายนะทุกคนเพื่อนจะมาเป็นทัวร์เป็นกรุ๊ปเลยนี่เนาะสาวต่างชาตินะทุกคนนี่เลยคนก็จะหลายน่อยนึงนะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเขาไปแจ้งปีหรือว่าแจ้งตัวออกกันแล้วเขาก็จะไปเศร้ารถอยู่ทางด้านนอกเพื่อเดินทางไปที่โฮงแฮมที่เขาได้จองไว้แล้วเนาะทุกคน สามแสนกีบนี่คือเปิดมือเลยวะบ่ออเข้าเมืองอ๋อเหมาเข้าเมืองสามแสนกีบคุตอนนี้เฮาก็ได้นั่งรถตู้เพื่อเข้าไปในตัวเมืองหรือว่าไปที่โรงแรมที่เฮาได้จองที่พักไว้แล้วนะทุกคนค่ารถตู้นี่ละแม่นคือพวกเฮามาห้าคนก็แบบว่า เมาเอาเลยฮะนะทุกคนเมาสามแสนก็ถือประมาณสี่ร้อยบาทเด้อทุกคนเด้อถ้าเขาพป็อยางเมาเนาะเฮาอยากแบบไปแจมกับเพื่อนๆที่แบบนั่งนำการติมรถตู้นะแล้แม่นขี่ออกมานี้แล้วแม่นเสียผู้หนึงสี่สิบพันกีบเด้อทุกคนหรือประมาณ60บบาทนั่นเองนี่เนาะระหว่างทางที่เขานั่งรถออกไปก่อนจะฮอดตัวเมืองก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ทุกคน ประมาณซาวคสามสิบนาทีเด้อนี่เนาะก็จะประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวเขาไปเจอกันที่โรงแรมว่าทางแฮมที่เขาเศร้าอยู่ฮันจะเป็นแนวใดทุกคนเขาจะนอนเพียงแต่นึ่งคืนเด้อทุกคนเขามานี่สองมือนึ่งืนนอะทุกคนเนาะนี่เนาะระหว่างทางก็จะเป็นป่าไปแบบนี้แล้วก็จะมีรถเข้ารถออกแบบนี้เนาะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ไปเขาไปเจอกันที่โรงแรมเลยทุกคนเนาะ เงินาคือละแสนบาทเนี่หป่าเนี่่มคือละแสนบาทคือละแสนบาทมันมีมันมีอย่างพิเศษขนาดนั้นเนาะโอ้ก็ต้องมีพิเศษเดียครบดิฮันรถรเออแหละมันมีอย่งเป็นิเเร์อย่างที่พอจะดูดูบคืนบาทละแสนบาทมันจะมีระบบระบบในห้องมันจะทุกอย่างเนาะจะใส่ก็มีคนโอ้มีนยมีแต่เสร แววที่เราห้อง่นากนี้เขาเสกอินทิงค์ตัวสด่เออเ้นค่ะดเลนกอินโอ้ยนนี้อนี้ดนี่เราอหายคินี่าตอนนี้เขาก็ได้หอดอหงแฮมแล้วทุกคนนี่เนาะอันนี้หงแฮมที่เขาจะพักืันนี้เนาะ เดวสาวนจะพาทุกคนเข้าไปเบ่งองภายในห้องเนาะว่าจะมียางเดดเนาะในห้องแฮมแห่งนี้นะทุกคนห้องนึงแม่นเจ็ดสิบเหรียญเด้อทุกคนเด้อเนาะหรือว่าประมาณล้านป้ายเนาะเขาก็จะมีคีย์การ์ดแบบนี้เขาก็จะเข้ามาประตูนี่อ่านี่มันจะเป็นเตียงคู่เด้อทุกคนพวกเขาพักอยู่สามคนสามเตาเนาะเตาสองห้องนะทุกคนไป ไปไปเบิ่งว่าจะมียางแดดทุกคนกระถือประคุ้มค่าเนาะโมีหมากมายมีกาแฟมีหม้อต้มน้ำมีน้ำดื่มให้แล้วก็มีนี่นาะประมาณนี้ทุกคนคิดว่าสะอาดสะอ้านเนาะทุกคนตู้เย็นแล้วก็มีตู้เซฟให้นำทุกคนอาจจะไปพักเอาอันนี้โทรศัพท์ต่ออันนี้คือตู้เซฟตู้เซฟอะกาแฟหมากมายเนาะ มีทีชชู่มีทีวีมีเตียงสองเตียงสะอาดเลยทุกคนอันนี้ก็คือห้องน้ำห้องน้ำก็สะอาดจะแบบแยกส่วนเนาะห้องอาบต่างหากเนาะกเสื้อะสะอาดมีกอรอาบน้ำมีครีมอาบน้ำครีมสระผมให้สระพกแบบนี้เลยทุกคนสะอาดเลยสะอาดสะอาดเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าโอเคเนาะห้องพักถือว่าโอเคราคาก็อ่าก็บบได้แพงหลายเนาะเพราะว่าเขาแซกันเนาะของเขามานกแบบนี้เขาอาจะเซกันมันจะเป็นเตียงคู่แบบนี้มาเบื้องทางโซนด้านนี้เนาะจะเป็นพักกางแบบนี้เราก็จะมีโซนนะเห็นแบบยู่สาอาบน้ำแบบนี้เดี๋ยวพวกเขาก็จะไป าเล่นน้ำกันนะทุกคนรอติดตามอีพีต่อไปนะอ่าทุกคนตอนนี้เขาก็ได้ฮอดอ่าหงแหมแล้วเนะทุกคนอยู่ที่หลวงพระบางนั่นเองกับสาวๆเนะทุกคนเมื่อน,นี้าวอนมาพร้อมกับสาวๆส,สวยๆห้าคนนะทุกคน ซึ้งอยู่เนาะทุกคนนะตอนนี้ตอนนี้กําลังเมื่อยอยู่กําลังเมื่อยยังซึ้งอยู่เดี๋ยวสิขอสัมภาสณาวสาวหน่อยนึงเนาะทุกคนอันนี้อันสิขอถามซื่อเนาะอันอันนี้ซื่อเน่ยโดนโสดเด้อโสดเด้ออันนี้โสดเด้อสาวดอนเนาะอ่ะต่อไปขอสัมษณสเด้ออยากได้แฟนเป็นคนไทยหรอโดยคือกันเลยคือกันเลยคะคุณพี่โอเคอันเพจเด้อโดย แฟนโบมีแต่ลูกสามโอ้ยังเป๊ะอยู่ตีหัวซะดนอ่าพิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวพิพิเศษอันอันนี้สะพายสะพายไทยเขยลาสะพายอ่าจังหวัดยังสระบุรีสระบุรีอุ้โหสะพายอุบลแต่ว่ายุสระบุรีโดยอันนี้คืออันสะพายสะพายไทยเนาะใส่ตูดในเด้อซื้อซื้อเพชรเด้อเนาะโดยโดยเปิดแว่นบบได้ปอนี่เนาะนี่สะพายนะ สบายไทยเดอ้อทุกคนเนาะฝากฝากฝาก,ฝากอ่าฝากตัวเนาะทุกคนโดยน้องไม้เลยน้องไม่ เลยเไนี่ฝากตดตามนันเยด้อาจยเด,<ๆ>ดยอี๋ยวจกน้อยเพิ่นซีมีซ่องอยู่ยูยูทูบขึ้นมาเน,นาะสาวเพชรเนาะสะพายไทยทุกคนฝากาฝากเนาะเดี๋ยวจกน้อยถ้ามีซ่องแล้วจะมาฝากซ่องอีกเนาะทุกคนนั่นแหละฝากเนื้อฝากตัวๆๆเนาะสะพายไทย <ๆ S 1> สวยอายุรุ่นเดียวกับสาววอนเลยทุกคนเป็นเป็นเพื่อนกันกับอะไดเนาะทุกคนเนาะเพิ่งมาหูจักกันทุกคนแล้วก็เออ หากก็ได้หู้ว่าเพื่อนป็นสะพายไทยฮะนะเนาะนั่นแหละก็เลยแบบว่าเพื่อนกกำลังชีเฮ็ดซ่องยูทูบเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้ามีซ่องและสาวรจะขออนุญาตฝากซ่องให้ทุกคนไปติดตามเนาะเพื่อนซื้ออ่ะสาวเพชรเนาะทุกคนสะพายไทยเด้อนี่เนาะแม่ลูกสามแล้วยังเป๊ะอยู่เนาะนี่เนาะคุณแม่ลูกสามเลยโดยนี่เนาะทุกคนฟังนะฝากตัวอ่ะต่อไปเลยโดยซื้ออูซื้อไออูแมไออูโดย โสดยังพิเศษโสดโสดโสดบอกโบสดโสดแล้วโบดีและเปมากโอเคทุกเฟะเนาะอ่นนั่นแหละโสดก็มีโบสดก็ม okay, okay, ีเนาะทุกคนนั่นแหละโ่ดนั่นแหละทุกคนลูกสาวสาวลาวสวยงามสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนสาวบอนโสดเด้อโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาก็กำลังจะไปพัก ในฮงแฮมแล้วทุกคนเนาะซิวๆเดี๋ยวสวอนจะเกภาพบรรยากาศในหลวงพระบางให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนํากานเนาะฝากทุกคนกดติดตามเฮาในเด้อเนาะและเฮาการพิเศษจะไปใส่สุดหลาเนาะทุกคนเราจะไปใส่สุดเหลานากันและกาเที่ยวชมหลวงพระบาง โดนๆก็ได้มาเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวรวนก็จะขออนุญ,ญาตจบคลิปแต่เพียงเท่าน,นี้เด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้ให้สาวหวนแน่เด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ําใจเนาะก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แดงอยู่ทางด้านล่างได้เลยทุกคนที่สําคัญก็อย่าก,กดทามโฆษณาเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย